สวัสดีครับ ผมนายศราวุธ ศรีทัศยศ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์ มัธยมวัดธรรมสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์ วันนี้จะขอรายงานผลการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียน ด้วยวิธีที่เป็นเลิศ ด้วยระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วย Google Site และระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วย Google Classroom ลำดับต่อไปขอนำเรียนทุกท่านเข้าสู่การสาธิต และกระบวนการวิธีการใช้นวัตกรรม ขอเรียนเชิญครับ ครับสำหรับนวัตกรรมนี้นะครับ เป็นนวัตกรรมที่จัดขึ้นเพื่อนะครับ 1. เพื่อสร้างและพัฒนาระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Google Site 2. เพื่อสร้างและพัฒนาระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ด้วย Google Classroom และ 3. เพื่อเพิ่มช่องทางในการเรียนการสอนออนไลน์ ให้ผู้เรียนเข้าถึงอย่างทั่วถึงนะครับ จะพบว่าในลักษณะของนวัตกรรมที่จัดออกแบบมา จะมีอยู่หัวข้อในประเด็นต่างๆนะครับ ที่ได้รวบรวมไว้ให้ ก็จะมีห้องเรียนออนไลน์สำหรับนักเรียนชั้นม.5 นะครับ ที่เรียนในวิชาพื้นฐาน แล้วก็เรียนในวิชาเพิ่มเติม และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับ ที่เรียนในวิชาพื้นฐานเช่นเดียวกัน นักเรียนของเราจะมีการใช้นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เข้า ด้วยการที่นักเรียนสามารถกดเลือกนะครับ ในส่วนที่1นะครับจะเป็นส่วนของหน้าต่างนี้นะครับ หน้าต่างนี้จะเป็นเกี่ยวกับเนื้อหาที่เราใช้สอนนักเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานฉบับปรับปรุงพ.ศ. 2560 นะครับ นักเรียนสามารถคลิกเข้ามาศึกษาได้ โดยอันนี้นะครับทางผู้ออกแบบนวัตกรรมก็เลยได้เชื่อมกับโปรเจกต์ 14 ของสสวท.นะครับ ที่รวบรวมเนื้อหาทางการเรียนให้นักเรียน และนักเรียนสามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับ ได้จากเนื้อหาส่วนแรกคือส่วนนี้นะครับ และส่วนที่2นะครับ ผู้สร้างนวัตกรรมก็ได้ใช้เกี่ยวกับวิธีการจัดการเรียนการสอนในช่วงออนไลน์ที่ผ่านมา มีการอัดเนื้อหาออนไลน์ไว้ให้กับนักเรียนนะครับ แล้วก็เอาลงในเนื้อหาต่างๆมาให้นักเรียนศึกษา ในส่วนที่1นะครับ จะเป็นส่วนของวิดีโอการเรียนนะครับ ผู้เรียนนะครับสามารถเข้ามาศึกษาและค้นคว้าจากวิดีโอการเรียนได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกดูว่าจะมีลักษณะเนื้อหาเป็นอย่างไรบ้าง และในส่วนที่2นะครับ จะมีส่วนที่บ่งบอกถึงชื่อนะครับ ชื่อเรื่องที่เรียน ความยาวของวิดีโอ และก็รายละเอียดวิดีโอเพื่อให้นักเรียนได้เข้ามาศึกษาอย่างถี่ถ้วนอีกหนึ่งครั้งนะครับ และอีกในส่วนต่อมานะครับ จะเป็นส่วนของที่จะเป็นระบบให้นักเรียนเข้ามาส่งงาน นักเรียนสามารถเข้ามาส่งงานใน Classroom นี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสร้างไว้ก็คือ Google Classroom นะครับ คุณครูก็จะนำบทเรียนที่ได้ทำการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ไว้ แล้วก็เอามาโพสต์ในหน้านี้ให้กับนักเรียน เพื่อที่เขาสามารถเข้าถึงได้หลายช่องทาง แล้วก็จะมีการมอบหมายงานให้กับนักเรียนในแต่ละวัน หลังจากที่เรียนเสร็จนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ในลักษณะของงานที่มอบหมายให้นักเรียนนะครับ เราก็จะมีการ ดูชิ้นงานว่านักเรียนคนใดมาส่งแล้ว จะพบว่านักเรียนนะครับ เข้าเรียนใน Classroom ได้ครบ 100% นะครับ นักเรียนสามารถส่งงานทางช่องออนไลน์ได้ทุกคนนะครับ และอีกในช่องทางหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับระบบสืบค้นนะครับ ภาระงานของนักเรียนที่คุณครูได้มอบหมายให้นักเรียนนะครับ นักเรียนสามารถก็เข้ามาไซต์เกี่ยวกับการรวบรวมงานทั้งหมดนะครับ ที่จะให้นักเรียนได้เข้าถึงได้อย่างทั่วถึง นักเรียนสามารถเข้าถึงการระบบสืบค้นภาระงานของนักเรียนได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว อย่างเช่น คุณครูก็จะสมมติว่าดูงานของ5/1นะครับ 5/1 ก็จะพบว่ามีวันที่มีภาระงานต่างๆ ให้เป็นรายวิชานะครับ รวมถึงภาระงานที่มอบหมายให้อยู่ในบริเวณนี้นะครับ แล้วก็วันที่มอบหมาย แล้วก็วันครบกำหนดส่งนะครับ ดังนั้นนักเรียนทุกคนจะเข้าไปส่งงานที่ Google Classroom นะครับ ก็ได้ครบทั้งหมด 100% และในส่วนสุดท้ายนะครับ จะเป็นส่วนของนักเรียนสามารถเข้าไปทำแบบทดสอบออนไลน์ของนักเรียนได้ที่ระบบ 21 EF นะครับ หรือ Best School ของโรงเรียนได้ในระบบนี้ นักเรียนทุกคนก็สามารถเข้ามาทดสอบออนไลน์ได้ โดยนักเรียนจะสามารถเข้าถึงได้ทุกคน เว็บไซต์นี้ก็ได้จัดทำขึ้นเพื่อสถานการณ์ของเราในปัจจุบันก็คือสถานการณ์โควิดเข้ามา ก็จะมีผลและกระทบต่อปัญหาการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นทางคณะคุณครูก็เลยได้จัดทำนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้น เพื่อให้นักเรียนนะครับ ทุกคนสามารถเข้าถึงนะครับ ระบบการจัดการเรียนได้อย่างทั่วถึง สำหรับวันนี้ก็ผมขอจบการนำเสนอนวัตกรรมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ